สวัสดีครับช่องleeming Showนะครับวันนี้ก็ยังเซ็งแล้วก็ รู้สึกเข้าใจครับกับผู้สูญเสียนะครับของ เด็กๆพ่อแม่ครอบครัวนะฮะที่ เกิดอุบัติเหตุโศกนาฏกรรมรถทัวร์นะครับไฟไหม้โอ้โหก็ ไม่อยากจะคิดเลยครับนะฮะมันเหมือนกับ ถูก กระชากหัวใจออกจากอก เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็หวังว่า มาตรการรักษาความปลอดภัยมาตรฐานเรื่องรถขนส่งบ้านเรา จะสมบูรณ์แบบไม่เกิดเรื่องราวร้ายๆอย่างนี้อีกนะครับ นะฮะแล้วก็ อย่าลืมเรื่องการเดินทางคาดเข็มขัดนิรภัยรถ ทัวร์รถตู้ก็ดูด้วยครับดัง ท้ายๆเนี่ยเราจะออกยังไงมีที่ทุบกระจกหรือประตูที่จะออกฉุกเฉินนะครับ วันนี้หลี่หมิงก็จะพูดถึงเรื่องฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับที่เมื่อวานประกาศรายชื่อ 23 นักเตะไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ 90% เป็นตัวหลักตัวเก่าตัวเก่านะครับก็ยังดีว่า ยังมีจอมทัพนะครับอย่างเมสซี่เจนะครับ ชนาธิปสรงกระสินธ์ นะฮะแล้วก็แม้จะขาด สุภโชคสารชาติก็เสียดายแต่เชื่อว่าทีมนี้เนี่ย จะเตะกันสนุกแน่นอนนะครับเราจะประเดิมวันที่ 11 นะครับนะ 2 ทุ่มเจอกับฟิลิปปินส์นะฮะ แล้วก็มองข้ามช็อตรอบชิงนะครับไม่ว่าจะเจอซีเรียหรือทาจิกิสถานนะครับ เราน่าจะไปถึงแชมป์ได้ ไม่ยากนะครับแล้วก็ตอนนี้คุณ อิชิอินะครับก็คาดหวังไว้นะครับมองถึงความสำเร็จจากการแข่งขันในครั้งนี้ครับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ ครั้งที่ 50 นะครับก็ตั้งเป้าหมายจะเป็น แชมป์ให้ได้นะครับ เรา คิดว่านะครับตอนนี้เนี่ยหลังจากอิชิอินะครับ ให้เหตุผลนะฮะ ว่าพยายามเลือกตัวหลักของที่ไปเตะชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ ขออภัยเตะที่ กับเวียดนามนะฮะ แล้วก็มองไปถึงเอเชียนคัพนะครับดังนั้นก็อาจจะมีผู้เล่นใหม่ๆได้ลงในช่วงท้ายเกมนะครับโดยเฉพาะนัดที่เจอกับฟิลิปปินส์นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ได้มองคู่ต่อสู้ของเรานะครับจะเป็น บอลม้ารองบอลนะครับไม่ง่ายเลยครับต้อง โชว์ฟอร์มกันให้เต็มที่เต็มกำลังกันเลยนะครับ สิ่งสำคัญที่อยากจะเห็นในครั้งนี้ก็คือว่าจะไม่มีเรื่องของฝนเข้ามานะครับ แล้วก็อยากจะเห็นทีมไทยมีการยกระดับพัฒนาการที่ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ทีนี้ก็แมสซี่เจนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วง ที่เขาผ่านพ้นช่วงที่ดีที่สุดแล้ว แต่อย่างไรก็ตามก็ ประสบการณ์ความสามารถของเขาเนี่ยก็จะทำให้ทีมเนี่ยมีเกมรุกที่ดีนะฮะน่าสนใจ ตอนนี้เรายังขาดแบ็กซ้ายดีๆครับที่จะมาแทน ธีราทรบุญมาธรรมโกอุ้มนะครับ ก็หวังว่านะครับ การแข่งขัน Kings Cup ครั้งนี้นะครับรวมถึง Asian Cup เราจะได้เป็นเวทีทดสอบแล้วก็สร้างนักเตะรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเสริมให้กับทีมชาติไทยแข็งแกร่ง แล้วก็ไต่อันดับโลก ต่ำกว่า100นะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็อย่าประมาทอย่างเดียวครับในการเล่นกับ ฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ไปเจอถ้าเจอซีเรียเนี่ยเป็นเกมที่ถือว่ามวยถูกคู่คนดูถูกใจ แล้วก็ กองเชียร์นะครับไปเชียร์กันเยอะๆนะครับที่ สนามติณสูรานนท์นะครับไม่ใช่สะพานติณสูรานนท์นะครับ เดี๋ยวทีมชาติไทยจะบินไปวันที่ 7 นะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ ตั้งใจฝึกซ้อมนะเพื่อให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันครั้งนี้ แล้วก็ต่อยอดนะครับสู่ความสำเร็จ ของทีมชาติไทยอย่างยั่งยืนและก็คงเส้นคงวาขึ้นนะครับ ติดตามชมเชียร์กันได้นะครับ ทีมชาติไทย นะครับใน การแข่งขันกับฟิลิปปินส์นะครับถ่ายทอดสดตอน 2 ทุ่มนะครับ ก็วันนี้ก็อาจจะ ไม่มีอารมณ์ในการที่จะทำคลิปอะไรเท่าไหร่นะฮะยังอยู่ใน ช่วงที่ คนไทยทั้งชาตินะครับเศร้าโศกเสียใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มันคงเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับช่อง leeming Show นะครับ วันนี้สวัสดีครับ